กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลข <coughs> ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะฮานอยสูตรรวยวัดใจนะคะ เด่นนะคะ เด่น วิ่ง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 มี 8 มี 4 มี 0 นะคะ ส่วนชุดเด่นของแอดมินนะคะก็จะมี 6 กับ 7 นะคะ เราก็มาเจาะ 6 กันนะคะ ก็จะมี 6 9 6 6 6 2 เด่น 7 นะคะ ก็จะมี 7 7 7 3 7 2 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 6 1 7 9 4 6 3 7 8 4 ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 8448 นะคะ 6226 นะคะ 6996 แล้วก็จะเป็น 77 นะคะ แล้วก็จะเป็น 61 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า